สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องดาราหมอลำค่ะ คลิปนี้เรามาร่วมเดินทางกับอิหร่ายูกินะคะ เดินทางกลับมากรุงเทพนะคะ หลังจากที่ไปเล่นที่ร้านอาหารอิ่มริมทาน จังหวัดอำนาจเจริญนะคะ วันนี้อิหร่ายูกิก็เดินทางกลับกรุงเทพนะคะ เพื่อที่จะไปเตรียมตัวออกคอนเสิร์ตต่อในงานต่อไปนะคะ ซึ่งระหว่างที่อยู่ในรถตู้นะคะ แม่อุ้มก็ได้พูดถึงข่าวดราม่านะคะ ที่บอกว่าอิหร่ายูกิตามรอยของคนนั้นตามรอยของคนนี้นะคะ แม่อุ้มมีความคิดเห็นยังไงบ้างนั้น เราไปรับฟังพร้อมกันเลยค่ะ
คุณน้องหยกค่ะ น้องชัด น้องหยกไปไหนหลับแล้ว
น้องหยกเข้าสู่แล้ว
น้องหยก เอาเข้าเฝ้าเทวดาแล้วค่ะ เอาขึ้นมาได้ขึ้นมาเมื่อกี้นี่กินเข่าขึ้นมาเมื่อกี้นี่รับเหรอ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่แซมพ่อประวิตรแม่สมควรค่ะ
ออกจากยโสเนี่ย
เราเดินทางกับกทมกันค่ะพรุ่งนี้งานที่จังหวัดนนทบุรี
ลพบุรี
พอกันเด้อค่ะทั้งพุ่น วันนี้เป็นวันเดินทางกลับ
รอยออกจาก
เราไม่ได้รีบเพราะวันนี้เราไม่มีงานนะคะ เราก็เลยออกจากรีสอร์ทออกจากโรงแรมอ่ะตอนสิบโมง มาแวะกินส้มตำไก่ย่างอยู่ยโสธร
สิไป สู่ต่อ
สวัสดีพี่ข้าวหอมค่ะ สวัสดีพี่ชลินค่ะกล้วยตากแม่ฝรั่งมาฝาก อร่อยมาก สวัสดีแม่วิสาค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่ดอกจัน
ไอซะ
การเสี่ยมต่อซาลูกสาวลังงมไอแพดไม่ลงกินข้าวกับเพื่อนค่ะ ผอมมากเลยตอนนี้ ยุกี้ขั้นในลงลงข้าวเดี๋ยวแม่อุ้มกับน้องเฟิร์สน้องหยก กับพ่อแต่พี่ชาติอ่ะกินได้ก็ไม่อ้วน คุยกันแล้วว่าเราจะลดหุ่น แต่พอเราจะกินข้าวเราบอกว่าเอาไว้เป็นเรื่องของอนาคต พอเรากินอิ่มแล้วเราขึ้นรถพ่อตุ้มก็เลยบอกว่าเรามาลดหุ่นกันเถอะ <laughs>
กินวันละข้าว
สวัสดีพ่อคาบใหญ่ไหมใหญ่มาก
อุ้ยครึ่งห่อเมื่อกี้
เนาะ
ครับ
เลิศสวัสดีค่ะ สวัสดีพี่สาวค่ะคนสวยงมไอแพดค่ะ
ครึ่งห่อกินน้ำหมด
ให้ดูเด็กๆค่ะ
ไปกินน้ำหมดหนึ่ง
มีบางคนที่คิดไปแล้วค่ะ
ก็เลย เวอร์เลย
บางคนที่อยู่ข้างหลังก็อ๋อเตี๋ยวว่ามันคิดแล้ว
กินมะรวม
อันพุนนักร้องใช่ค่ะ สวัสดีนะคะสวัสดีมามิสุกัญญาค่ะ เฮาล้างปากด้วยกล้วยตากเฮาบ่อ้วนแม่นบ่
ไม่แม่ เพราะกล้วยมีไฟเบอร์
เอาเวลาเพิ่นตัดเหล็กเพิ่นคือบ่เอากล้วยตัดซะ <laughs> เพิ่นว่า <laughs> กูก็สูนเด้อ
ได้เลย
<laughs> สวัสดีพี่เจี๊ยบค่ะ เอาบาดกับอ่านบ่ออกเลยอ่านบ่ทันค่ะ
โอ้ยแม่นก็ได้
เน็ตอาจจะสู้ชีวิตนิดนึงแต่ไลฟ์ให้ดูไลฟ์สไตล์กัน ไปงานของเราสวัสดีแม่อุ้ม อยู่พากันไปไหนคะเดินทางเข้ากทมค่ะ
ฮัลโหลครับว่า ไอ้ อยู่อันอยู่ดันมีกกศาสตร์นั่นวะ
เอาแบบน้องใจใจลูกครูเต้ยบอกว่าพรุ่งนี้ค่อยลดค่ะแมนค่ะสวัสดีแม่ประสิทธิ์ค่ะ
อยู่บ้านพ่อน่ะ เอาเมื่อนั้นคือว่าอยู่อยู่ทางไหน
ขอจุ๊บแน่ ขอขอจุ๊บแน่ น้อยขอจุ๊บมาได้ติ
อ๋ออ๋ออ๋อ
เอาไปได้กกกับอย่าง
อืม
นี่งอนมาก
ยูมิกินยูมิกินอะไรกล้วยตากเหรอ
กกศาสตร์
เอาน้ำไหมลูก จีเอาน้ำน้องกินปะ
บ่
เดินทางเข้ากรุงเทพค่ะ เรามีงานที่นนทบุรีค่ะ
กกศาสตร์นั่นวะ
การหยอกตัวผีมากการอีหลี
สวัสดีค่ะสวัสดีพี่อูสวัสดีแม่ครู
แต่การอีหลีหนูงอนหนูไห้หนูตอนนั้นหนูต่อยเลย
แม่ครูยอดอนงค์ค่ะ ลูกสาวผอมค่ะแม่ประสิทธิ์ลดหุ่นอาทิตย์เดียว
น้ำงอพี่
หายไปหาโลไปนี่มั้ย
มันอยู่ในวัดเด้
นอนลวก
ข่อยกับทำทายให้น้ำลูกมือนึง
มันอยู่ในวัด
เขาบอกว่าให้เจอแบบนี้แบบนี้
อยู่โรงเรียนสิ
เขาเขาไม่กินคาร์โบไฮเดรตเลย เขาบ่กินเขาเลยกับว่าได้เขากินแต่ผักโยเกิร์ตแล้วก็กินโปรตีนของของเอ็ม วี แล้วก็
เอ้ยกกศาสตร์นี่
กินน้ำกินน้ำเขาจะมีถังน้ำของเขา
ใบมันเป็นเหลี่ยม แข็งๆเนี่ย
เขามีวินัยอยู่แต่ถ้าเวลาเขากินเขาก็เขาเป็นคนอ้วนเร็วลงเร็ว
แล้วหน่วยหน่วยหน่วยมันนี่สิม่นเนี่ย
โอ้ยยังว่าอ้วนถอดสำนันนึง
ผอม
หน่วยมันม่นเลยนะ
บ่อ้วนดอก แต่ว่าก็คือมันอวบขึ้น
บ่แม่นนั่นวะ
แต่สำหรับแม่อุ้มชอบตอนที่มันอวบ แต่ดูในกล้องคนมองว่าน้องอ้วนไหม
หันคือกัน หัน หันคือกันเบิดแต่ว่าอัน อัน
คงจะไม่ต้องแปลกใจเพราะยายตุ้มแล้วบอกโทรศัพท์ดังค่ะ
เออ มองลูกตุ้มมันสิต่างกันสามสามอย่างเนี่ย
นึกว่าจะแวะเที่ยวน้ำตกกันนะนี่แล้วเนาะ ย่านนั้นลูกลูกเป็นหวัดอยู่ไหมค่ะ
อ่ามันมันมันสิมีปีกเบิดทุกอัน
น้องยุเป็นหวัด เป็นหวัดแต่พุ่นล่ะแต่ยังมีขี้มูกมีหยังอยู่กันเลยบ่อยากให้ลูกแบบ
เออกกกกซาดนี่สิเป็นกลมม้นเลยคือลูกปิงปองน่ะ
เต้นหน้าจอกันเจ็บคิงมาสั่นแม่ท้องสุกว่ะ
กกซาดน่ะ
สวัสดีแม่ยาเชียงรายค่ะ
กกสะเบียงนี่สิเป็นยุ่มยุ่ม
ยังก็แม่
เพิ่นเต้นหน้าจอเพิ่นเจ็บคิงเบิด
เออยุ่มยุ่มบ่บ่งามคือหมู่ดอกเพิ่น
<laughs> ขออภัยนะคะถ้าเจ็บชิง
บาดนี้อัน
แต่อยู่หน้าห้านที่ซ้ำไหนเอาแม่ปะ
อันอันย่างนี่สิคืออันหน่วยแก่นั่นนะ
เดินทางปลอดภัยครับขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะพี่สบู่ สวัสดีพี่อมรพันธ์ค่ะการเชื่อมต่ออาจจะช้านะคะ ไล่ให้เบิ่งเป็นน้ำจิ้มน้ำจิ้มบ่มีหมูเดินทางค่ะช่วงนี้
ไม่ย่านเลย
กินกล้วยฉาบไม่อ้วนค่ะไม่อุ้มอันนี้กล้วยตากค่ะแม่ประสิทธิ์ แม่ยังก่อนเล่ามาฝาก
เพราะงั้นอยากได้ในมัน
อร่อยมากมันหวานธรรมชาติ สวัสดีพี่สาวทั้งชนบทค่ะ
ขั้นได้อัน ขั้นได้หน่วยศาสตร์
สวัสดีพี่บาลีค่ะ
หน่วยศาสตร์มันมากลมๆนะ
สวัสดีแม่ละไมค่ะ
มากลมๆนะสองในบาท
ถ้ารถเขาก็ลงเร็วหน้าแขนขาเขาลงแบบอาทิตย์เดียวเฮ็ดได้ยังไงหันมา
เอามาห้าร้อยเงิน
เด็กน้อยเขาเผาผลาญไว้เนาะ เขาแบบ
ครับ บาทนี้อัน
เดินทางปลอดภัยค่ะสวัสดีแม่ต่ายค่ะ
อันย่างนี่ อันย่างนี่สิบ่ยุ่มคัก แต่มีแขบลงมาน้ำในมันมีแขบ
สวัสดีแม่หนูกิมค่ะ
แต่ว่าสิบ่ยับคือจังสะแบง เอออันนี้ก็คือกัน
เดินทางปลอดภัยค่ะคนสวยสวัสดีค่ะ
โอ้ยดอกสะแบงเบิ่งบ่ได้ยับยับอยู่ยี่เลยล่ะ
สวัสดีแม่ลำยองค่ะ
มองนี่ บ่งามเลยล่ะครับ ครับ แต่สองอันนี้ยังพอเบิ่งอยู่
อู้ถ้าสี่สิบห้าดูจอยหลายแม่เพราะน้องยู่โค้งใหญ่แล้วก็สูง ถ้าสี่สิบห้านี้จะดูไม่ได้เลย
จัดมาสองในบาท
ถ้าสี่สิบแปดสี่สิบเก้าจะพอดี จะดูผอมด้วยนะ
เอาอีหลีแล้วเนาะ
เพราะเขาตัวสูงแล้วกระดูกใหญ่
เออเออเออ
เอาละ
ไว้
สั่งขี้มูกใส่ไรตอนละ
อย่าบอกอย่าบอกเด็กน้อยดิ อย่าบอกเด็กน้อยดิบอกผู้ใหญ่
อย่าเบาดังไรโอ้คุยโทรศัพท์ก็ได้ถ่วมไล่สดข่อยเบิด
เออมันจะสิรู้เรื่องมันจะสิรู้เรื่องเดี๋ยวมันสิผิดพลาด
แม่อุ้มให้น้องยูกิกินวิตามินซีค่ะเอออันนี้กินอยู่ไหมลูกตอนนี้
เอาสองอย่างบ่เอาสะแบงบ่เอา
น้องวิตามินซีน้องได้กินไหมคะ
บ่บ่อยากได้มันไม่เนี่ยบ่บ่งามบัดนี้
กิน เห็นขยะไหมลูก หนูทิ้งตรงตรงไหน
ผมอยากได้อัน
บ่มีขยะ
ผมอยากได้ย่าง
เดี๋ยวแม่เอาให้
กับ
สวัสดีพี่รุจิลานะคะ สวัสดีพี่วรรณพรค่ะพี่เอาน้ำให้น้องกินนะ
อ่ะ นี่นี่
มันหิวน้ำอ่ะ มันนี่เหลียมันกินข้าวแล้วมันต้องกินน้ำ
อย่าพามีชีไปซื้อเสื้อผ้าจังเลย
อิ่มยัง
ฮะ
มาเลี้ยงไปบ้างไปเรียบด่วนน้ำเพีย
รีดูถ้าเราถึงเร็ว
ไปรถกินข้าวไม่ได้พุ่นถึง
เนาะพี่
ถ้าแม่ไปรถ
ไปยังว่าไป
แม่ไม่ไป แม่ขี้เกียจมากแม่จะเก็บห้องสวัสดีพี่วีค่ะ
พี่จะไปหาซื้อพวกมันสวิรัตพวกกันนะ ช่วงนี้เป็นพาผัก กินแต่ผักกับผลไม้
สวัสดีค่ะแม่อุ้มเบิร์ดแล้ว กล้วยตากคอยเบิร์ดแล้ว ก็เสียบแต่ละฮะ ไม่รำคาญค่ะเราอยู่กันหลายปีชินแล้วค่ะสันแม่กลัวน้องว่ะ อีหลีพ่อใหญ่ตุ่มแม่ค่ะแม่
เลิศ
ท่านข่อยบ้านสวัสดีน้องแพรวค่ะ
ของจริง ของแท้
ขอบคุณนะคะไข่มดแดงแซ่บเวอร์
ยิ่งของแท้ แกโคเทละแกเทสูด
สัญญาณไม่ดีค่ะตอนนี้เราอยู่ระหว่าง อ่า
หรือไม่พามาเทคืน
จากยโสธรจะเข้าสู่อำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ
ดีเนาะ แกโคเทละแกเทสูด
ช่วงนี้อาจจะไม่มีสัญญาณค่ะ มุมไล่ให้ดูแบบ
คงเทเทวะ
ไปน้ำชิมน้ำชิมให้หายคิดถึงวันนี้เราไม่ได้มีงานนะคะเราเดินทางเข้ากทม
คงเทคงเทคงเทแก
เพราะพรุ่งนี้งานเราอยู่ที่นนทบุรี เราก็เลยออกจาก
คงเทเทวะ
อำนาจช้าสวัสดีครูเบลอภิวัตรค่ะคิดฮอดค่ะบ่มีคิวทางนครพนมเลยเนาะครูเบล
คงเทคงเทแก เทเทวะ คงเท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 
คิดฮอดแต่เล่นแต่เล่นแต่เล่นแต่เมื่อกี้ครูเบล
สวัสดีคุณเบลค่ะ
แต่เล่นแต่เล่นแต่เล่นแต่นะ
แกนี่น่ะของแท้แท้วะ
ขอบคุณนะคะเอายูมิมาทำอะไร ยูมิไปไหน
ยิ่งของเท
คุณ เมื่อคืนนี่โจ๊กโป๊เขาพุ่นกัน
ยังไม่เคยมี
อยู่นี่มาหาพ่อ
ไปทำอะไร
คิดถึงพ่อ
พ่อขับรถมานี่เลย
พ่อ
สั่งบ่ได้ตัวลูกก็ได้ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเดี๋ยว อาจจะไลฟ์ไม่นานถ้าสัญญาณหายไม่อุ้มหยุดไลฟ์เลยนะคะเพราะว่ามันสัญญาณไม่ค่อยดีมากๆเลย มีจะกินอะไรลูกจะเอาน้ำเหรอ
แกโคเทละแกเท
อ๋อน้องบ่อิ่มน้ำอ่ะ อันนี้นี่นี่ บะแมนได้เนี่ย อำเภอบ้านแม่พอดีใช่ค่ะแม่ อำเภอสุวรรณภูมิอ่ะอันนี้มามามา มันหิวน้ำมันน้ำมากินน้ำตัวพ่อ อิ่มแล้วใช่ไหม อิ่มแล้วก็คืออิ่มไม่ต้องดื้อ
วันนภูมิ
พ่อตุ้มตัดผมใหม่หล่อค่ะแม่อุ้มย่องแล้วเนี่ยค่ะ
ว้าว
อันคู่แฝดอาจารย์สตีฟอันมืออันเบียด พี่น้องพวกเจ้าเห็นมือเบียด ยุกี้แบนปีสองบ่ะ พวกเจ้าว่าคือพ่อตุ้มบ่ะ อาจารย์สตีฟ
น้องไส้วัตถุ
อ่า Love you sister แม่อุ้มพี่หม่อนรับปริญพี่หม่อนน่าจะเป็นปีหน้าค่ะ เพราะยังอีกเหลืออีกปีหนึ่งค่ะ
ที่มันอยู่ปีสาม
กำลังใจให้นะคะสู้นะคะน้องยูมีคนลงคลิปลำไยก็แซะน้องในคอมเมนต์ว่าจะตามทันไหมอย่าไปใส่ใจนะคะเราทำหน้าที่เราโอ้ยมันมีไผตามไผหรอกค่ะอันนี้บอกบอกตรงๆว่าจะมาหาแซะศิลปินน้ำกันเพราะว่าศิลปินเขาไม่ได้แข่งกันเขาแค่ทำผลงานวงใครวงมันว่าเออ ก็
ตามยังแล้ว
สุดความสามารถของใครของมันนั่นแหละค่ะเพราะว่าการเหตุงานนี่ มันเป็นการแข่งกับตัวเอง ถามว่ามันมันมีคู่มันใช่คู่แข่งไหมมัน การทำธุรกิจมันก็มีคู่แข่งทางธุรกิจหมดนั่นแหละแต่เราจะไปมองว่าเขาน่าจะผิดใจกันเขาจะแบบแข่งกันนู่นนี่นั่นไม่ไปตามค่ะพี่พี่เขาทำเพลงออกมาดีน้องก็ต้องร้องตามเพราะว่ามันเป็นกระแสเป็นไวรัล ทุกคนก็เอาไปร้องหมอลำก็เอาไปร้องทุกคนเอาไปร้องหมดนั่นแสดงว่าพี่เขาทำออกมาแล้วมันดัง ถ้าทำออกมาแล้วคนไม่ร้องตามเออแสดงว่ามันไม่ได้ดังก็แค่นั้น จะเป็นบ้องว่าคนอื่นต่ำเป็นบ้าที่ผู้ใดมาศิลปินคนไหนสมมติว่าอย่างแบบเพลงที่มันดังๆอย่างน้องลำไยเขาร้องเพลงยายแลมใช่ไหมเอามาทำใหม่แล้วร้องออกมามันเป็นกระแสมันก็น่าร้องแล้วน้องก็ทำออกมาแบบร้องดีร้องเพราะ ศิลปินทุกคนเขาก็ต้องเอาไปทำตามเพราะว่ามันเป็นกระแสถ้าไม่ทำคนขอหน้าเวทีก็จะบอกว่าอุ๊ย ร้องเพลงกระแสกับว่าได้คือเก่ากับมี ดาบสองคมให้ยุกีตลอดคือเก่า เกิดเป็นยูกินี่ ยากจริงๆถ้าเป็นไม่ใช่อุ้มไม่ใช่อุ้ม
เออนี่อยากเรียนหนูอยากเรียน ดูขี้มูก
บ่ได้ทนได้ดาศาสตร์เสียเทเสียเด้ แต่ว่าอันเนี้ย
พี่
เรามองว่าลูกเราเป็น เราให้ลูกเราอยู่แบบไม่ต้องไปด่ากับใครดีกว่า เราศิลปินเขาก็ไม่ได้ทะเลาะอะไรกันนะแบบพยายามเสี้ยมจังบางบางช่องอะ
จีบสี่ อุ้ยคิดแต่หนูอยู่ปสามพุ่นน่ะ
เสี้ยมว่าเออเนี่ยคนนี้ไปเขาไม่ได้เป็นยังกันพี่น้องที่เขาก็ไม่ได้พ่อหนากันจักเทียจะไปเป็นเอียงกัน เพลงใครมีกระแสเอามาทำหมดค่ะ ก็มันก็ต้องร้องเขาขอคือจังเพลงยกตัวอย่างเนาะเรื่องหมดซิปพี่แอนมาเฮ็ดเป็นกระแสขึ้นมา ทุกคนก็ขอไปเวทีใดก็ขอเราก็ต้องร้องจะไปบอกว่าเราตามเขาบ้าตี
กันว่าหลอกกะเครียด
บ่ร้องก็เครียดตัวหน่ะเวทีเราก็ต้องตามกระแสอยู่แล้ว ทำอะไรที่ดีๆทำตามพี่เขาอะมันดีแล้วค่ะ เขาเฮ็ดออกมาเปียเวอร์ไหมเนาะเขาเป็นศิลปินไอดอลของน้องพร้อมทุกคนเลย อย่ามาบอกว่าทำตามเลียนแบบบ้าที่เลียนแบบไอดอลเจ้าของมันมันสมควรเลียนแบบนะคะ เอาอีหลีตัว เลียนแบบในสิ่งที่ดีๆของเขาอ่ะมันควรเลียนแบบค่ะ เนาะจบเนาะฝากไปบอกเนี่ยผู้ใดถามมาฝากไปบอกเนี่ย หรือกับฝากไปเม่นให้เนี่ยค่ะว่า <laughs> ใส่แม่แม่เป็นเครื่องมือ <laughs> บ่ได้ก็บ่เป็นอย่างก็ได้ค่ะเดี๋ยวแม่อุ้มบางเที่ยขึ้นไปเห็นเองกับเม่นเองเนี่ยแต่ว่ามันก็เหมาะสมไหมมันก็ไม่เหมาะสมแต่บางทีเราอธิบายเหมือนว่าเราปากจัดเป็นแม่ศิลปินปากจัดเอาในทีคุณด่าลูกเราอ่ะ เราไม่มีสิทธิ์พูดเหรอ ศิลปินก็คนนะ บางทีมันก็มีเลือดเนื้อมีตัวตนมีความรู้สึก อาจจะไม่ออกมาพูดมากก็ ไปยังเห็นมือยังไวๆใส่ข่อย จะไม่เห็นมือไวๆใส่ข่อยเถอะเอาข่อยอธิบายซื่อๆแหมศูนย์เจ้าเด้ล่ะพ่อใหญ่ตุ่ม
มันบ่ได้บอกอยู่นี้เพิ่นบอกว่า
ข่อยรู้อยู
มีเงินแผ่นหนึ่ง
่ ข่อยรู้อยู่แล้วเว้าสู่ข่อยฟังว่ามันมีคลิปนึง
เออก็บ่ต้องบรรยายไปอีกว่า
แต่ ข่อยกันข่อยก็ว่าให้คลิปนั่นล่ะผู้ใดที่ไปเม่นคลิปนั่นล่ะ
เดี๋ยวว่า
บางคนก็นิสัยไม่ดีชอบปั่นอ่ะแม่นอีหลีค่ะแล้วสิปั่นหาหอกหยังเอาไปเอาชีวิตเจ้าของให้มันรอดหั่นแหม มาหาปั่นผู้นั้นล่ะกับปั่นผู้นี้
มันบ่อยู่นี่เด้
รู้อยู่ บางเที่ยมันก็ดูอยู่บางกันบางเที่ยก็แบบแอบแฝงนะ คันผู้ใดแอบแฝงก็รับรู้ไว้อันนี้ก็มีแต่แม่แม่เขาผู้น่ารักจริงๆก็คือมีแต่แบบ บอกเลยนะ เอฟ ซี ยูกินิสัยดีทุกคนเอออีหลี ไม่ไปปั่นไม่ไปป่วน ไม่ไปเป็นอวตารด่าใครด้วยซ้ำแล้วชื่นชมศิลปินทุกคนชื่นชมคนนั้นคนนี้ให้ได้ยินตลอดแม้แต่ลับหลังหรือหน้ากล้องแม่แม่เราดีทุกคนอ่ะ ไอ้ซุ่มที่นั่นน่ะมันบ่แม่นศิลปินบ่แม่นนั่น เอฟ ซี ศิลปินผู้ใดผู้หนึ่งดอกไปหาปั่นป่วนเขาซื่อๆซุ่มประสาทแดก เดินทางปลอดภัยนะคะ
เรียนปีจังหวัดใด
บางที
โอ้ย
ความอ่อนแอมัน
ดูชีวิตอีหลี
ก็ไม่ได้บอกว่าเฮาสิบ่ต่อสู้
มีแต่ความคิดถึงดีนะ
แล้วบางทีเราเงียบเหมือนไม่ใช่ว่าเราไม่พูด
มันทำไมเรารู้มา
ไม่อยากพูดอะไรนะบางทีการเม้นเม้นแซะเม้นอะไรหรือโพสแซะโพสอะไรไม่ใช่ไม่อยากตอบโต้นะ
เรารู้มา คือแปลว่าแม่
อยากตอบโต้อยู่แต่ว่าไม่อยากลดตัวลงไป
เห็นไหม หัวของหัวซื่อๆ หรือพี่เฟิร์นไม่ได้เห็นอย่างพี่ดอก
บ่มามา <laughs> ยังก็
เปิดฟัง นอนเลย
น้องเรา
นอนนอน
ว่าความมั่นใจค่ะแต่ไม่ต้องสนใจโอ้ยน้องยูมั่นใจเกินร้อยค่ะไม่ต้องอ่ะบ่มามามาที่นี่มวนยางเดียวค่ะ
เออ เออ
จริงค่ะต้องมาแบบพี่แซมค่ะมีของมีของดีมาฝากเด็กๆด้วย
ชุดอิหล่ายูกิที่พี่แซมนำมาให้สวยมากเลยนะคะ น้องได้ใส่ขึ้นงานเมื่อคืนนี้เลยนะคะ
เออเออนอน
ขอบคุณนะคะขอบคุณชุดจากพี่บีและพี่แซมเมื่อคืนมาหอดก่อนก็ได้ใส่สคริปต์สองเลย
นอนพี่เฟิร์นไม่ได้เห็นอย่างพี่ฟัง เออ
ขอบคุณชุดหลายๆชุดจากแม่แม่ทีมแม่ฮัก
หัวรู้ตัวช่วงนี้จะเป็นอย่าง
แม่เป็นคนปกป้องลูกไม่ผิด
ได้แม่หัว หัวผ้านุ่งหัวมาสอบกัน
ค่ะ แม่นนวลเห็นอยู่แต่บางแค่หนูกับปล่อยผ่านหนูก็ค่อยเข้าไปเม่นถ้าแบบเม้นมาไม่ดีเหมือนวันนั้นน่ะที่บอกว่าจุดจุดจุดใหญ่อ่ะหนูก็เข้าไปด่าเลย พอมันไม่เหมาะสมเลยคือหน้าเฟซรูปเรา เขาโพสต์รูปแต่บอกว่าจุดจุดจุดใหญ่วะนะ ก็ขอบคุณ
ยีก็เลยว่าขอบคุณค่ะ
ขอบคุณที่ย่อง <laughs> ย่องหรือด่ากับบรูแต่ว่ามันเป็นเป็นคำเป็นคำป้อยอที่หยาบคายแม่อุ้มก็เลยเข้าไปด่า อาจจะมีเจตนา อวยหรือว่าไอเจตนาว่าให้ก็ได้
ก็อวยเราก็เลยมาว่า
ถ้าว่าพ่อตุ้มใหญ่นี่โอ้ยเราไปให้ข่อยด่าเนี่ยแล้วอีด่าข่อยพร้อมขั้นข่อยเข้าไปด่าแล้วข่อยข่อยเข้าไปด่า <laughs> อันนี้มาว่ายุกีใหญ่อยู่มั้ย แม่นค่ะแม่อุ้มเว้าถือค่ะแม่นอันนี้แม่อุ้มบ่ค่อยอยากอันนั่นดอก ปล่อยผ่านอุ้ยเป็นเมื่อก่อนถ้าไผติดตามครอบครัวเฮามาแม่อุ้มไล่สดด่าคนซุมื้อเด้ออันช่วงที่อัน สมัยอันล่ำอยู่เพิ่นน่ะ อีหลีอันนั้นข่อยกับปากว่าขอบอยู่เวลาบางเที่ยข่อยความรู้สึกของคนเป็นแม่เนาะบางเที่ยย่ำย่ำยี่ลูกข่อยหลายข่อยก็สูนตัวผู้ใดล่ะสิอยากให้ ให้ลูกโดนย่ำยีให้ลูกโดนว่า ลูกเราก็คือที่สุดแล้วสุดท้าย ชีวิตเราก็คืออยู่กับลูก บ่ได้อยู่กับซุ่มปากบ่ดี แมนบ่ค่ะชุดสวยๆสวยทุกชุดจริงๆค่ะศิลปินวัยรุ่นอายุน้อยร้อยชุด แมนค่ะหลายอีหลีชุดเนี่ยเอาขึ้นรถบ่ไหวก็คือต้องเอาลงแน่เอาขึ้นแน่เอาขึ้นแน่เอาลงแน่ไปสิ <laughs> สวัสดีค่ะความวันใหญ่สั้นแล้วเขาเบิ่งข่อยมื้อนี้พ่อข่อยก็แฮงบ่สบายอยู่ ก็หลายบ่ได้พ่อข่อยเขาเบิ่งมื้อนี้ เคียมกันแล้วอีว่ามึงก็ปากดีนู่นนี่นั่นแล้วอีว่า แบบนี้แหละค่ะดารายิ่งมีกระแสยิ่งดังค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะอันแฟนคลับเฮาทุกๆคนเนี่ยหูอยู่ว่านิสัยหนูเป็นแบบใดนิสัยพ่อตุ้มแบบใดถ้าแบบ ก็เราไม่นั่นนะเราไม่ว่าให้คนก่อน แล้วเราก็ไม่ทำร้ายใครก่อนด้วย เอาจริงๆแต่ละเรื่องมันมีเรื่องราวแล้วมีลึกๆอะไรบางอย่าง แล้วเราชอบความเป็นธรรมมากกว่า เราไม่ชอบ อะไรที่สตอเบลเลียแข้งเลียขาเราก็ไม่ทำค่ะสังเกตเราจะไม่ชอบเลียใคร บางคนมันก็มีพวกประเภทชอบเลียเลยค่ะเลียให้ผิดใจเลียให้แบบ ไปเลียจะเสียงานกับมี่ค่ะบางที อันนี้ไม่พูดค่ะอันเข่าไผ่กันรับไปค่ะ เอาเฟิร์สสะดุ้ง <laughs> อุ้ยเป็นไรผมก็ตกตะซอแต่แซงสั่นลูกเซตผมเดี๋ยวนี้ออกกล้องเอานั่นสั่งได้ สวัสดีแม่อุ้มเน้น
เอาพี่อยู่จอร์จแฟร์มันมีแต่
โอ้ยจอดแฟร์เดี๋ยวนี้มันไม่นั่นแล้วลูก
รถ
มันไม่ค่อยมีของ
เราจะไปไหน
เรียบด่วน
โอ้
ไปเรียบด่วนไหม
จอร์จแฟร์พะนะ บอกอยู่กับหลงนี่แล้วนี่แล้ว
ลงหนาลงหลังปันผู้เฒ่าน้อยเนาะ
ยี่หลีได้แม่ เมื่อวานเมื่อก่อนนี่ ล้างหน้าสามรอบ อาบน้ำบัดไปอาบน้ำมาเอาคืออาบโดนแต่ว่า
ล่าง
ล้างหน้าไปคือ
ล่างดูหนากูก็แห้งเด้อติ
ล้างเออล้างไปล้างมายางออกมาสิทาครีมยังหัวเจ้าของล้างหน้าสามรอบ
แมนแม่อุ้มแมนเรามีความสามารถพอไม่ต้องไปเสีย ไปเลียใครจ้าแมนค่ะแม่ ไม่ชอบค่ะมันเข้มมาหาเลียคนแบบ
นึกว่า
ไม่ได้ประโยชน์ยังจากการเลียค่ะมันได้ประโยชน์จากการกระทำมากกว่าคนเรา
ดา
อุ้ย
ไม่ตาย
ก็เลยเที่ยวแคสอยู่นั่นเลยแสบตาบ่
คิดดีทำดีก็แค่นั้นค่ะ แก้ไขปัญหาให้มัน
มันก็เลยตาแตก
ขาดขาดไม่ใช่ชอบคำป้อยอหรือชอบเลียเนี่ยไม่ชอบแม่อุ้มไม่ค่อยมักคำป้อยอค่ะ
อย่านะซ้าอย่าซ้า
ว่ามาเลยแล้วก็แก้ปัญหากันตรงๆแล้วก็คุยกันตรงๆ
ใจฉันรู้
ไม่ไม่เอากันไปนินทาถ้าสมมุติในทีมก็เหมือนกันบอกอยู่นะว่ามีอะไรให้คุยกัน อย่าไปนินทากัน มาคุยกันเลย
ส่วนมากก็บ่มีหยังดอกคลิปนี่
มีแต่เป็นส่งพี่บ้าพี่บอเลย ไปตั้งแต่พี่ละ
ไปตั้งแต่วันอาทิตย์
ไปตั้งแต่พี่ละพี่ละพี่ละอ้าวหลับหมดแล้ว
บอกมาขึ้นนี่แม่ระวังรอก่อนสิงาน
ไปตั้งแต่พี่ละค่ะพ่อผู้ขับรถพี่ละค่ะ
เปิดรีวิวของเล่นจ้ะงงมาก
ปวง แต่พญายตุ่มเล่าข้อดีของเราคือ
ไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อน มิติใหม่แห่งการทำงาน
เล่า เมียว่าให้จังได้แล้วกับบ่บ่สนใจข่อยอย่างนั้นนะสวัสดีแม่อุ้มพาอีหลาไปเนี่ยใช่
พูดน้อยต่อยหนัก บอกเลยว่าพูดน้อยต่อยหนัก
แต่เป็นคนพูดน้อยแต่ต่อยหนักค่ะเวลาต่อยเอาให้ล่วง แต่เวลาไม่ทำอะไรใครคือไม่ทำ บอกเลยเด้อแล้วบ่เฮ็ดอหย่างไผก่อน ถ้าบ่เฮ็ดเล่าก่อนหรือมีอหย่างที่มันลึกๆก่อนไปใส่ครับแม่เขากรุงเทพค่ะพี่บอล
แม่พี่เฟิร์สไปมินแม่
แม่นวางไหนเดี๋ยว
ว้าวอดแซ่
กัดฉันเหรอโอ้ไม่เป็นไร
ว้าว
ไม่เป็นไรเม้นดีว้าวนี่คืออะไร
แม่งาม
ตัวแล้วแบบนี้
อยากได้อะไรอ่ะ
แม่ง
W O W
ผีบ้าที่น่ารักกว่าสัน
มันบ่แม่นว่าว
พี่น้องสิพาแม่ไปเปลี่ยนท้องอยู่
เจ็บ
มันบ่แม่นว่าวเท่านั้น
อุ้ยอย่าว่าอย่าปากไอ้ท้องเพลงมาพาหัวเปียเขาไม่ได้อยากได้
แม่ไปซื้อหยังอันนุกอันบอกกับว่าเสียหนูวัน
อุ้ยพี่น้องรู้ว่าสิพาแม่ไปเปลี่ยนท้อง
บ่
อุ้ยแม่ไม่ได้อยากได้
เดี๋ยวฟังก่อน
เอาบ่แม่นพ่อสิซื้อกล่องมาเก็บเลยพ่อ
แล้วอันแล้วบอกกับว่าเสียแม่หนูบอกว่าอย่าไปซื้อแบบมันเป็นแตบเด้อมันสิรูดหายเมื่อเช้านี้ก็เลยรูดตอนเก็บของก็เลยน่าเห็นบ่
สวัสดีพี่นก โอ้ยอันนี้เงินถึกเรียกเขาให้อายอีกแล้วรุดอีกแล้ว คืออยากได้กำไรเป็นคนที่แบบ
น่ารัก
ไปหาดูโง่เฮงว่าถ้าใส่กำไรข้างขวาแล้วมันจะทำให้เงินทองไหลมาเทถือเลขคอยถือเลขคอยก็เลยไปจัดนักนัก เอ้ยแบบนี้ลูกบอกไปเปลี่ยนอันนี้ไปเปลี่ยนอันนี้ ชอบที่อาจารย์หยงค่ะยิ้มตลอดเล่นดนตรีม้วนค่ะน้องหยงรู้จักกันมาสามปีสี่ปีนี่แกก็
สิบ่สี่ปีแล้ว
แมน แกเป็นคนนิสัยดีมากๆตั้งแต่แกเรียนอยู่ปีสองคนแม่ หูจักลูกก็ได้ ลูกนิสัยดีตลอดค่ะจนเราเรียนจบสวัสดีจ้า
เออ
แม่อุ้มพูดได้ดีมากๆเลยนะคะ แอดก็เห็นด้วยกับแม่อุ้มนะคะ สุดท้ายนี้ขอขอบพระคุณนะคะคลิปดีๆจากเพจยูกิเพ็ญผกาแฟนเพจแล้วก็ภาพสวยๆด้วยนะคะ ขอบคุณภาพสวยๆจากพี่แซมด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ